ครับผม
ครับสวัสดี FC ช่องอีสานบ้านนาพะเลาะที่รับชมทุกช่องทางนะครับคลิปนี้บ่ทนอยู่ที่ฟาร์มของเสี่ยไก่นะครับอยู่ที่
ครับ
อำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬนะครับมื้อนี้พาพี่น้อง FC เฮานะครับมาชมถือว่าเป็นสุดยอดแม่พันธุ์ควายยักษ์ นะครับซึ่งมีความสูงนี่ ล่าสุดนี่วัดได้เท่าไหร่ครับ
167งามสกุล
167ครับพี่น้องครับถือว่าเป็นแม่พันธุ์ที่มีความสูง มีความใหญ่และมีความยาว ครับขออนุญาตมาทักทายครับเสี่ยไก่ครับเจ้าของฟาร์มเฮา เสี่ยไก่สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับเดี๋ยวให้พี่ไก่แนะนำตัวครับทักทายพี่น้อง FC เฮาหนะครับ
ครับผม เสี่ยไก่เกียรติน้อยบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬเฮาเหรอครับผม
ครับพี่กัดชื่อบ้านเฮาครับ
บ้านคำนาดีห้วยแหดครับผม
ชื่อบ้าน ครับ
อำเภอเมียงบึงกาฬเฮาครับผม
ครับผมอยู่บึงกาฬครับมื้อนี้ก็ พาพี่น้อง FC เฮามาชมแม่พันธุ์ นะครับสมาชิกทั้งหมดตอนนี้มีจักตัวครับพี่ไก่ครับ
10 ตัวครับผม
10ตัว
ครับผม
นะครับก็จะมีแม่บอก ด้วยกัน จักตัวครับทั้งหมด
หา
หาแม่เนาะ
แม่บอกหา
แต่ว่ามื้อนี้มีที่เด็ดครับมื้อนี้
ครับผมเอาที่เด็ดออกมาเลยครับ
<laughs> ทายาทของช้างอุดร
ครับผมทายาทช้างอุดรครับ
นะครับ อาจจะโชว์บ่เบิดทุกตัวนะครับเดี๋ยวให้
ครับผม
พี่ไก่แนะนำพี่น้องเฮาครับว่าเพิ่นซื้อหยังครับตัวนี้ครับ
ช้างน้อยครับผมแม่ช้างน้อย
ช้างน้อยครับ
ทายาทเพิ่นก็คือลูกสร้างลำพูครับผม
ครับ
แต่ก่อนเป็นช้างลำพูตอนนี้เพิ่นย้ายมาเป็นช้างอุดรแล้วครับผม
โอ้
ตอนผมไปทับอยู่เป็นช้างลำพูครับผม
ครับ
ครับผม
ได้มาประจำการอยู่ฟาร์มเฮานะครับพี่ไก่
ครับผม
ตั้งแต่ ตอนน้อยๆบ่หรือว่า
เอามาคลอดเองครับผม
มาคลอดเอง
ครับผม
เฮาเอาเพิ่นมาแต่น้อยๆหรือว่าเอาแม่เพิ่นมา
เอาแม่เพิ่นมาครับผม
นำแม่เพิ่นมาพัฒนาแล้วก็มาทับ
นำมันมาพัฒนาห้องไปทับเอาครับผม
ครับแล้วก็มาคลอดอยู่นี่
ครับผมมาคลอดอยู่นี่
ครับ
ครับผม
ตอนนี้อายุเพิ่นครับ
ตอนนี้อายุเพิ่น3 ปีพอดีครับผม
3 ปีพอดี
ฟันน้ำนมครับผม
ฟันน้ำนมมันบ่ครับนี่โอ้
ครับผมนี่ แขวบนล้นจักเหลี่ยมครับผม
โหครับพี่น้อง แต่ว่าโดยทั่วไปนี่ประมาณ2 ปี 5 2 ปี 6 2 ปี 8 นี่
ครับผม 3 ปีแขวบนล้นเลยครับ
ครับแขวจะล่นเป็นฟันแท้แต่ว่าตอนนี้3 ปีแล้ว
ครับผม
ยังเป็นฟันน้ำนมครับ
ครับผม
โอ้ แล้วอันทั้งสายแม่เพิ่นครับพี่ไก่ครับ
สายแม่เพิ่นเป็นบักหมูบ้านสวนครับผม บักหมูบ้านสวนของกำนันโปดครับผม
ครับ
ครับผมสายแม่เพิ่น
คือว่าเป็นเราอุทัยวะเถอะ
ครับผมเราไทยเดือนลอยครับผม
ครับ
ก็มาใส่กับบักสร้าง
ทั้งอุทัย ครับ
ก็เป็นพอดีก็ออกมาเดือนลอยพอดีครับผม
ช้างกับช้างคือกันวะเถอะครับ
ครับผม
แต่มาเป็นควายใหญ่ควายยักษ์เลยนะครับ
ครับผม
แต่ที่นี่จุดเด่นครับลักษณะเด่นที่เสี่ยไก่
ก็
มักเพิ่นครับตอนนี้
มักเพิ่นก็คือพวกหนาเขาครับผม จุดต่างๆก็มีเบิดครับผม อ่องมีความสูงและความยาวครับผม
หลักๆคือเราเห็นปุ๊บนี่เขาจะได้ความสูงพอเลยเนาะครับ
ครับ ครับความสูงความยาวครับผม
เห็นความสูงมาทันทีเลยครับพี่น้อง
และเขาครับผม
ครับ
คือผมสูง170แล้วครับยน
<laughs> พี่ไก่สูง170แล้ว
ครับผม
นะครับ โอ้มันสูงซ้ำพี่ไก่แล้วบ่ครับ
จังหวะครับผม
สูสีนะครับเนาะ
ครับผม
แต่ว่าคือบ่ต่ำ167นะครับแต่ว่าพี่ไก่สูง170ครับ
ครับผม ครับผม
นี่ครับได้ความยาว นะครับความสูงแล้วก็ที่สำคัญคืออีกจุดหนึ่ง
ครับผม
หน้าตาเพิ่นแล้วก็เขาเพิ่นนะครับ
ครับผม
เขาเนี่ยเป็นสไตล์เขาลุงเพชรนะครับเนาะ
ครับผม
นะครับก็ยังมีความใหญ่มี คือพัฒนาไปได้อีกไกลเลยครับตัวนี้ครับพี่น้องครับ
ครับผม
นะครับเบิ่งรอบลำตัวเพิ่นนะครับ ได้หลังเพิ่นก็เสมอดีนะครับเนาะกระดานหลังดีครับ
ครับผม
หลังตรงดีนะครับ แข้งขาดีแข้งขาดีแข้งขายาวเพิ่นเคยเข้าสนามบ่ครับมีใครครับ
บ่เคยเข้าสนามมีแต่ไปโชว์ครับผม
อ๋อมีแต่ไปโชว์ตัว
ครับผมโซ่โตอยู่4งานครับผม
นี่ ครับ
งานสกล2เที่ยครับผมแล้วก็งานปากคาดแล้วก็งาน โซ่อีกครับผม
ครับ
ไปโซ่โตครับผม
แต่ว่าก็พี่น้องอาจสิเห็นเพิ่นในโซเชียลเนาะแต่ว่า
ครับผม
มื้อนี้ก็เป็นมื้อดีครับได้มีโอกาสมาเยี่ยมมายามเสี่ยไก่ครับ
ครับผม
ทางบึงกาฬเฮาก็พี่น้องก็รับชม พร้อมกันเลยนะครับ ประเทศนี้ประเทศพี่น้องเห็นคลิปครับพี่ไก่ชมคลิปแล้ว อยากได้ไปพัฒนาต่อ เสี่ยไก่ เปิดแบงค์ให้พี่น้องเฮาหรือว่าเอาไปพัฒนาต่อครับเป้าหมายเฮาครับ
เปิดครับผมขั้นราคาโดนใจเปิดเลยครับ
ครับ
มี
หลังไม่
หลังไม้ครับขอหลังไม้เพราะว่ามีราคาในใจอยู่ครับ
ครับครับทั้งผลกองเชียร์ครับเตรียมได้ครับมาทำกันครับมื้อนี้ครับมาชม
ครับผม ครับผม
ครับมีราคาในใจละราคาหลังไมค์
ครับผม
นะครับถ้ามักอีหลีก็โทรหา
ครับผม
เสี่ยไก่หรือว่าโทรหาพี่ไก่ได้
ครับผม
นะครับเบอร์โทรยังครับพี่ไก่ครับถ้าพี่น้องอยาก
084ครับผม
ครับ
7636
ครับ
189ครับผม
อีกรอบนึงครับพี่ไก่ครับ
084
ครับ
7636 189ครับผม
ครับหรือว่าพี่น้องสนใจ อยากมาชมกับปักหมุดมาได้เลยนะครับซื้อบ้านเฮาอีกรอบนึงครับพี่ไก่
ครับผม บ้านคำนาดี
ครับ
ตำบลคำนาดี อำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัด บึงกาฬครับผม
บึงกาฬนะครับเนาะ
ครับผม
บ้านคำนาดีครับพี่น้องพิมพ์ใน Google เลย
ครับผม
ตำบลคำนาดีอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬ
ครับผม
นะครับเพราะว่าตอนเขาคลิปบอโทนบอกว่าศรีวิไลแต่ว่าติดกันกับศรีวิไลเนาะ
ตำบลคำนาดี ครับผมที่การศรีวิไลเขามาพอได้เลยครับผมพี่ไก่โทษครับ
<laughs> หลงครับพี่น้องครับ ต้องขอโทษทั้งหนานะครับเดินโชว์ให้พี่น้องเขารับชมนะครับ
ได้ครับผม ครับผม เลยครับ
ถือว่าน่าจะเป็นควายยักษ์ ครับที่มีลำตัวหรือยาวแล้วก็สูงครับ สนใจอยากได้นำไปพัฒนาก็โทรหาเสี่ยไก่ได้เลยครับพี่น้องครับขอโทษสอบถามมาแล้วว่า
กำลังลุก
ยินดีที่จะแบ่งให้พี่น้องไปพัฒนาต่อ นะครับแต่ว่าเขาบ่ได้แจ้งราคานะครับราคาหลังไมค์ นะครับ ฉายาเพิ่นกะช้างน้อย
ครับผม
นะครับวัย3ปีความสูง167
ครับผม
นะครับ โอ้ครับพี่น้องครับสูงยาวขนาดเลย นะครับแต่ว่าเพิ่นยังบ่ได้ผสมบ่ครับพี่
ยังครับผมยังครับผม
ยังเนาะ
ฟันนุ่มมันหล่นอยู่ครับ
ยังบ่หล่นรออายุเพิ่นจักหน่อย
ครับผม
นะครับ สุดยอดครับอีกตัวหนึ่งครับทายาทช้างอุดร นะครับที่มีความสูงความใหญ่ความยาวครับ โอเคครับผมเอาไปที่นี้สุดท้ายครับก่อน จะไปชมพ่อพันธุ์ดาวรุ่งอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นทายาทเขาดินนะพี่ไก่เนาะ
ครับผม
ครับก็เชิญชวนบอกพี่น้องเข้ามาเยี่ยมมายามได้ครับบอกนะครับ
ได้ครับ ผู้ใดอยากมาเบิ่ง พันธุกรรม ช้างอุดรพ่อพันธุ์ พญาเขาดินกะ อยู่ฟาร์มมีครับผม ก็เบิ่งได้ครับตอนนี้ขวบหนึ่งเต็มๆครับอัน พญาเขาดินครับผม
ครับ
ลูกพญาเขาดินครับ
เดี๋ยวจะมีให้ชมในช่วงต่อไปเนาะ
น้องช้างอุดรครับผม
น้องเป็นน้อง
เป็นน้องไส้แท้ๆครับผม
เป็นแม่เดียวกันเป็นน้องชายของ
แม่เดียวกัน ช้างอุดร
ช้างน้อย
เป็นช้างน้อยครับผม
ครับผมเดี๋ยวมาชมในช่วงต่อไปครับ
ครับผม
ครับพี่น้องครับหลังจากที่เราชม แม่ช้างน้อยนะครับคลิปต่อเนื่องเลยครับคลิปนี้ก็ พาพี่น้องเราชมครับทายาทเจ้าเขาดินนะครับเป็นดาวรุ่งครับ พ่อพันธุ์ควายดำครับพี่น้องครับปีหนึ่งพอดีป่ะครับ
ครับผม
อันนี้เดี๋ยวให้พี่น้อง รับชมครับความงามเพิ่นเดี๋ยวเราก่อเพิ่นก่อนครับ
เราก่อคือ เป็นน้องแม่ช้างน้อยครับผม เจ้าพอพญาเขาดินครับ
พ่อพญาเขาดินนะครับแม่
อยู่ฟาร์มลูกทุ่งฟาร์มของเอียวครับผม
ครับ
ทับตัวจริงครับผมทับจริงเบิดครับอยู่นี่
เกิดจากการผสมจริงเลยนะครับ
ครับผสมจริงเบิดครับแม่ช้างน้อยก็ผสมจริงครับ อันนี้ก็ผสมจริงครับ
ความสูงเพิ่นหลายปานใดครับพี่
ความสูงประมาณ132 33ครับผม33บวกครับผม
33บวกนะครับ
ครับผม ครับผมรับประกันเลย
รับประกันไว้333เนาะ
ครับผมรับประกันเอาแบบชัวร์ๆครับผม
นี่ครับพี่น้องครับจุดเด่นของเพิ่นที่มองเห็นเทื่อแรกเลยก็เขา นะครับเขาหมักใหญ่เลยนะครับ
เนื้อหนัง
เนื้อหนังมาเต็มเลยนะครับแล้วก็แข้งขาเพิ่นเนาะครับเนาะ
ครับผม
นะครับได้พอเลยครับ พญาเขาดินนะครับ
เลี้ยงธรรมชาติครับผม
เลี้ยงธรรมชาติเลยบ่ครับ
ครับผมหัวหารไม่มียักเม็ดครับผม
ให้กินแบบธรรมชาติเลย
เลี้ยงบ้านๆเลยครับ
ครับ
จุดเด่นก็คือหน้าเขาแล้วก็แข้งขาครับผม
ครับ
แล้วก็เนื้อหนังครับผม
ความสูงบ่หลาย
ความสูงบ่หลายเนาะแต่ว่าเนื้อหนังมาเต็ม
ความสูงบ่หลายแต่ว่าลำโตเนื้อหนังหลายครับผม
ครับ เบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งถ่ายเพิ่นถ่ายหนาถ่ายลึกขนาดเลย นะครับ ตัวนี้เป้าหมายเฮาแบ่งไหนครับพ่อพันธุ์เฮาตัวนี้ครับ
ก็คือว่าเอาไว้จะให้เกษตรกรแถวบ้านเฮาครับผม ที่หาพ่อพันธุ์ยากๆครับผม
อ๋อไปพัฒนาอยู่
จังหวัดบึงกาฬครับผมขั้น
ฟาร์มเฮาเนาะหรือว่าแถวบ้าน
ผู้ใดสนใจขั้นโดนใจก็ คุยกันได้ครับหลังไมค์ครับ
อ๋อพร้อมที่จะแบ่งปันให้พี่น้องไปพัฒนาต่อ
ครับผม
ครับเอาว่าเป็นพ่อพันธุ์เนาะ
ครับผม
เนี่ยครับเมื่อนี้ก็ <laughs> เปิดแบ่งทั้งสองเลยครับพี่น้องครับแต่ว่าราคานี่หลังไมค์
ครับ ครับผม
นะครับโอ้เบิ่งครับพี่น้องพุ่นเนาะ
ครับผม
เปิดทุกตัวเลยครับเบิ่งพี่น้อง
เปิดสุดโตครับผมเปิดสุดโตในคอครับผม
เปิดทุกตัวเลย
ครับผม
นะครับ ตอนมื้อนี้ก็สิโชว์ให้พี่น้องเฮารับชมนะครับสองตัวนะครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับโอ้ตัวนี้อนาคตไกลเลยครับ
ครับผม
ไปเดินสนามได้เลย
รับประกันเลยครับแข้งขาเล็บจิกดีครับผม
ครับ
สายอุทัยเลือดลอยครับ
บ่มีตำหนิเนาะ
บ่มีตำหนิครับรับประกันตำหนิสุยางครับผม
ครับบ่มีตำหนิความสูงก็รับประกันไป 133
ครับผม ครับผม133 ที่จริงขั้นวัดจริงๆมัน135ครับผม
ครับ โอ้เฮาเว้า
เฮาก็คือเอารับประกัน133 ครับผม
รับประกันเนาะถ้า
ครับผม วัดเอาเลยครับผม
มาเบิ่งตัวจริงนะพี่เนาะ
ครับผมผสมตัวจริงได้ครับผม
ครับมากินเลยกับมาเบิ่งมาชมตัวจริงได้เลยนะครับ
ครับผม
<laughs> อันนี้ธรรมชาติเลยนะครับ ธรรมชาติเลยกับพึ่งไล่ขึ้นมาจากทงบางยาเนี่ย นะครับจาก ทงหญ้าเฮา นะครับ เดี๋ยวพี่ย่างจูงโชว์เจ้าบาทนะครับ
ครับผมได้ครับผม
ย่างจูงวนนะครับพี่ เบิ่งความรอความเท่ของเพิ่นครับ
ครับผม หำตรงพร้อมครับผม หำงามพร้อมครับผม ลูกพญาเขาดีครับถ่ายดีครับผม
ใช่ดี
บ่
ไอ้คนกับใครเนี่ยอยู่เนาะ
ถ้ารออยู่จักหน่อยนี่เขาเพิ่นน่าจะ
ครับผม
ใหญ่ขึ้นแล้วก็จะกว้างนะครับเนาะ
ครับ แบบพี่สาวเลยครับ
ครับแต่ว่าเป็นเขาที่กำลังฮิตกำลัง
ครับผม
ทีมนิยมเลยนะครับกำลังใหญ่เลยกระบาลเขาเพิ่นบักใหญ่เลยครับ
ครับผม รับประกันหำตรงพร้อม
หน้าผากเพิ่นบักใหญ่เลยพุ่นนะ
หำงามพร้อมครับ
ครับ
รุ่นนี้มันต้องใหญ่ขึ้นนะ8หน้า9นะ10
มัก ที่ลีก็มาเบิ่งมาชมตัวจริงได้ครับอันนี้เป็นแม่ของ ช้างน้อยกับ แม่ปูทอกเมื่อกี้ครับเป็น พ่อพันธุ์เมื่อกี้ครับ
ถามเจ้าของครับ
โอ้แต่ว่า
อันนี้ลูกปูพญาครับตัวน้อย
อ๋อจักเดือนแล้วครับนะครับ
จะเข้า2 เดือนแล้วครับ
เดือนกว่า
จะเข้า2 เดือน
ครับผม
เดี๋ยวเอาทีละตัวก็ได้ครับเสี่ยไก่ครับ
ครับผม
สลับกันก่อนครับพี่ไก่จับตัวนี้ก่อน
มา
พูดยังไงล่ะ
ครับ
เจ้าของ
มาพี่มา มาพี่ มาพี่
โอเค
ขาหนาลูก
พี่ไก่แนะนำพี่น้องเลยครับผมตัวนี้แม่นี่ซื้อยังครับ
แม่อันใบบัวครับผม
แม่ใบบัวไม่เป็นเหล้าได้ครับ
เป็นเหล้าของหมูบ้านสวนครับผม
โอ้
นี่แหละครับผม
จากนี่ครับคือเป็นแม่แท้ๆของ
ซื้อมาตั้งแต่อายุยัง7-8 เดือนครับผม
โอ้คือมาบลีดมาพัฒนาอยู่นี่เลย
ครับผมพัฒนาเองก็
ครับ
คือลูกไฟล่าสุดมันก็คือลูกของ บักอาจผู้พญาครับผมมัน
อ๋อ
ลูกผู้พญาครับผมเป็นตัวเถอะครับผม
เป็นตัวผู้ครับจักเดือนแล้วครับพี่ตัวนี้ครับ
เดือนหนึงเต็มพอดีครับผม
1 เดือนมี FC จองยังครับตัวนี้ลูกผู้พญา
อั นไหนครับ
มี FC จองยังครับมีพี่น้อง
ยังครับผม
ยังเนาะ
ครับผม
ครับสนใจเอามาเยี่ยม
ครับผม
มาอยากมาชมครับมาขอแบ่งกับเสี่ยไก่ได้
ครับผม
นะครับ อายุแม่นี่เป็นจักปีแล้วครับ
ทับตัวกิ่ง แม่เพิ่นกับประมาณ4 ปี
ลิงลูกตัวไหน
4 ป
4 ปีของ 5 ปีครับผม4
ี
ปีกว่าครับ
ครับผม ความสูงมันลายไปได้ครับ
ความสูง150ครับผม
โอ้
สมจริงเบิดครับผม
อ๋อเกิดจากการผสมจริงทั้งเบิดเลย
ครับผม
นะครับ โอ้
ครับผม
พี่ไก่มักเป็นยังไงครับงานเป็นยังไงครับแม่เนี่ยครับ
150 มักเพิ่นก็คือความ อ่างและความยาวครับผม
อ่างหนาลึกได้ความสูงเนาะครับเนาะ
ครับผมความสูง
แต่ว่าลักษณะแบบนี้ก็เป็นแม่พันธุ์ที่จ่ายลูกส่งลูกได้เด็ดขาดขนาด
ครับผม
นะครับสังเกตได้จากลูกเป็นทั้งสองตัว
ครับผม
นะครับช้างน้อยกับเจ้าผู้ทอกนะครับ
ครับผม
นี่ก็ได้ลูกตัวที่3แล้วนะครับทายาทภูพญานะครับ
ครับผม เดือนหนึ่งเต็มพอดีครับ
ไว้1 เดือนเต็มโอ้ความสูงครับพี่น้อง กระดานลังดีขนาดดอกเขาหมักใหญ่เลยนะครับ
มาพี่แล้ว
2 เดือนยังตัวนี้2
ครับผม
เดือนยัง
ยัง
นี่ครับดาวรุ่งอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องครับ
ออกหลังออกหลังออกหลังตัวนี้
ออกหลังตัวนี้อีกอะตัวนี้เป็นนอก
ดาวรุ่งอีกหนึ่งตัวครับผม
ครับผม
โอเคครับพี่ไก่ครับเอาเบิ้งอีกแม่นึงครับผม
ครับผม
เดี๋ยวสลับกันครับ พี่แดงเลยครับผม
ครับผม ละพี่แดงจูงมาเลย
สลับกันจูงเลยครับ
เอ้ยอยากให้เว่าแน่ก็บ่เว้าเนาะ
ให้พี่ไก่แนะนำพี่น้องเลยครับ แม่นี่ซื้อยังครับพี่ไก่ครับ
แม่อัน หนูลิงครับผม
แม่หนูริงครับผมเรากว่าเพิ่มเพียงใดครับ
เราก่อก็คือลูกแม่กีน ออกจากลูกทุ่งฟาร์มครับผมพ่อเพิ่นก็คือแก้วขวัญครับผมร้านชลบุรีครับผมเนี่ย
โอ้
แก้วขวัญก็คือลูกร้านชลบุรีครับผม
ครับ
ครับผม
อายุกับความสูงเพิ่นครับ
อายุตอนนี้คือ4 ปีกว่าครับผมความสูงก็150ครับ
โอ้ถือว่าแต่ละตัวนี่ได้ความสูงเลยครับพี่น้องครับ
ครับผม
ใส่มาตรฐานแล้ว
หนูลิง
150 บวกเลยครับ
ครับผม
นะครับ จุดเด่นครับที่พี่ไก่มักเป็นครับตัวนี้ครับ
จุดเด่นก็คือ ความยาว ลำโตหนาลึกครับผม
ครับ
เอกลักษณ์ก็ชัดเจนครับผม นะครับ
อันนี้คือลูกเพิ่นบ่ครับตัวนี้เรียกว่า
ลูกเพิ่นครับ
โอ
ทับตัวกิ่งจากท้องเอกครับผม
้ทายาทเจ้าทองเอกครับพี่น้องโอ้
ครับผม 1 เดือน
วัย1 เดือนครับ
1 เดือนเต็มพอดีครับผม
โอ้เป็นตัวแม่นะครับเนาะ
เป็นตัวแม่ครับผมเพศแม่
โอ้
สนใจกับหลังไม้ครับผม
ลำตัวยาวครับพี่น้องครับไปแล้วครับ
ครับผม
ท่ายดีขนาดเลย
ครับผม
นะครับท่ายดีท่ายหนา
นะครับผม ลูกท้องเอกครับผม
ทายาทเจ้าทองเอกนะครับ
ครับผม
ทองเอกดินนีฟาร์มซึ่งเพิ่นก็ได้นำไปแล้วนะครับ
ครับผม
เสียไปแล้ว นะครับแม่เพิ่นครับ ใจลูกดีได้ความสูงครับนมใหญ่นะครับลักษณะแม่บล็อกที่ดี
ครับผม
นะครับ โอเคครับผมพี่ไก่ขอบคุณครับเพิ่นประจำการเลยครับผม
ครับ จัดเลย
มาเอา
เมื่อกี้ทั้งสองแม่น่ะเปิดทั้งหมดเลยมาครับ
ครับผม
หลังไม้ให้กันนะบ่
หลังไม่มืด
ครับผม
หลังไม้ทั้งสองตัวครับอันนี้อีกตัวนึงครับพี่น้องครับ มาได้บล็อกครับประจำการอยู่ฟาร์มเฮานะครับฟาร์มเสี่ยไก่
ลูก ทองเอกครับ มาพี่
นะครับแม่ในซื้อยังครับพี่ไก่ครับ
แม่นี่ซื้อ ขั้นภาษาบ้านเฮาเอิ้นเตี้ยครับผม
ครับผมสูงไล่ไปได้ครับพี่
สูง142เซน
142ครับ
บวกลบบวกครับผม
ครับเราเพิ่นเป็นไงครับ
เราเพิ่นก็คือลูก หลานอัน ยังก็ละอายุ แสงเทียนหลานบักกัน ลูกปังเป็นเลยครับ
อ๋อครับผม ครับพี่ไก่มักเป็นยังไงครับตัวนี้ครับความงามเพิ่นครับ
มักเพิ่นคือหางครับผม หางก้นหางไงแล้วก็ความยาว หนาอ่างครับผม
ความหนาความลึกเนาะครับหางยาวทายดีครับ
ครับผม ครับผม คือทับแล้วครับผมเนี่ย
ผสมเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ก็พอได้ไปครับ
รับประกันว่าท้องกับเจ้าไม้ครับผม
ได้เนาะ จักเดือนแล้วครับพี่ใกล้
รับ เดี๋ยวนี้4 เดือน5 เดือนแล้วครับผม
อ๋อ5 เดือนแล้วนะครับ
ครับผม
ทองเริ่มสิใหญ่แล้วครับพี่น้องครับรับประกันทองเลย
ครับผม ท้องไงรับประกันเลยครับ
นะครับ
มีใบมียังครบเรียบร้อยครับ
ตัวนี้ ครับผม ตัวนี้นะพี่น้องสนใจก็พร้อมที่เปิดแบงค์คือกัน
ครับผมพร้อมครับผม
นะครับราคาบอกพี่น้องเลยบ่ครับหรือว่าหลังไม้ครับ
หลังไม้ครับผม
หลังไม้เนาะครับ
ครับผม
<laughs> ทางหลังนี่ก็อยากรู้ราคาแล้วครับถาฟังอยู่
นะครับ ครับผม
ก็ยังมาบอกราคาจักโตเลยครับ
ครับผม
ต้องหลังไม้
นาอ่างครับผม
นะครับบ่แพงครับถือว่าแบ่ง
แต่ว่าเปิดหลังไม่ทุกตัว
ครับผม
ครับแต่ว่าแบ่งเอา
ไปแล้วเดี๋ยวจะ
ครับ
ครับผม รับประกันเลยครับว่า
<laughs> จังไดก็พี่น้องมักตัวใดครับก็ค่อยโทรมาสอบถาม
ครับ บุ้ยตำหนิโตครับ
ราคา นะครับ
ซื้อมา320,000
เพราะในใจเขาก็อยากแบ่งไว้พัฒนา นะครับเก็บไว้พัฒนาครับพี่น้องครับ
ครับผม
โอเคครับเจอกันครับเพื่อประจำการเลยครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ